สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับบริษัท Toyota Northern Lampang นะครับ สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆที่จะไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าที่บ้านนะครับ วันนี้เราจะไปแจกทองลูกค้าที่บ้านนะครับ วันนี้ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อชลทิศแสงทองนะครับ ชื่อเล่นชื่อเบิร์ตเป็นที่ปรึกษาการขายที่นี่นะครับ ผมมาพร้อมกับพี่ตู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวพี่ตู่ครับ
ครับผม ครับ ผมอาสิทธิพงษ์วงศ์วานครับอาเป็นที่ปรึกษาการขายครับชื่อเล่นชื่อตู่ครับผม
วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรครับพี่ตู่ครับ
อ๋อวันนี้เราจะอาไปมอบทองให้ลูกค้าครับผม
ลูกค้าอยู่บ้านที่ไหนครับ
ใน อ๋อบ้านกาดเมฆครับผมหลังบริษัทไปนิดเดียวครับ
ลูกค้าได้ทองในเนื่องในงานอะไรครับ
อ๋อลูกค้าได้ทองเนื่องในงานออโต้โชว์นะครับนอดอ่าจองรถในเดือนนั้นแล้วก็ออกรถในเดือนนั้นพอดีครับผม
โอ้โห มีสิทธิ์ลุ้นเลย
ใช่ครับผม
นะครับ ก่อนอื่นเราไปขึ้นรถและเราไปหาลูกค้าที่บ้านกันครับ
ได้ครับผมเชิญครับ
ตู่ครับ เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์แจกทอง ที่บ้านพ่อทั้งนะครับ คิดว่าวันนี้พ่อทั้งจะอยู่บ้านไหมครับพี่ตู่ครับ
อ๋อน่าจะอยู่บ้านครับอ๋อเพราะว่าทุกทีช่วงเช้าแกจะอยู่บ้านครับจะออกบ้านช่วงบ่ายครับผม
อืมวันนี้แกจะดีใจไหมครับ รู้สึกว่าตื่นเต้นไหมครับ
อ๋อแกน่าจะดีใจครับอ่าเพราะแกซื้อรถกับเรามาสองคันแล้วครับผมคันนี้เป็นคันที่สองครับ
อืมแล้วไปเจอพ่อทั้งที่ไหนครับ
อ๋อครั้งแรกเจอกันที่สองปีที่แล้วครับแกแกเข้ามาโชว์รูมอ่ามาดูรถครับผม จากนั้นก็อ่าติดต่อประสานงานกับแกตลอดครับ มีการมีงานมีอะไรเกี่ยวกับงานที่บริษัทก็ส่วนมากจะโทรหาแกชวนแกมาเที่ยวตลอดครับ
คันแรกแกออกรถรุ่นไหนครับพี่ตู่ครับ
อ๋อคันแรกแกแกออกอ่าเป็นอ่ารถหัวเดียวครับ แกไปวิ่งงานครับแกแกแกส่งของไปกรุงเทพครับ
แล้วคันนี้ที่แกได้โชคดีได้ทองนี่แกออกรถรุ่นไหนครับพี่ตู่
อ๋อเป็นอ่าตัวสี่ประตูตัวเตี้ยครับ Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อครับ
อืมเดี๋ยวเราไปหาลูกค้าที่บ้านเนาะ
ครับผม
โอเคไปกันเลย
Audio Jungle.
ลุงตู่ครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อใช่แล้วครับบ้านลูกค้าอยู่ซ้ายมือนี่ครับหลังนี้แหละครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวเราลงไปเซอร์ไพรส์ลูกค้ากันนะครับ
ได้ครับ
Audio Jungle.
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
อันนี้ปอทางกาเดชานะครับ
นั่นแหละครับ
โอเคครับ วันนี้
มีคนเดียวในโลกนี่
ปาคนขายรถมาแอลหา
แล่
ครับผม
มาเยี่ยมเยียนครับผม
ว่าบ่ได้เปิดประตูเจ้า
อ่า
โอเค สบายดีนะปะน้อง
สบายดีครับผม
นี่เซลล์เป็นจะได้ของครับ
เป็น
ดูแลดีเหรอครับ
ดูแลดีกันสามคันละ รู้แล้ว
เอ
<laughs>
อ
คือเปิดเนี่ย
กันนี่ล่าสุดเนาะกันนี่เนาะ
อันนี้ล่าสุดเนี่ย
ครับ
กันนี่มันก็
ครับบ้านเหมือนกันกันนั่น
อืมพูดถึงกันเนาะ
เร็ว
วันนี้บาเจมาเอวหาปอบาได้นะวันนี้มีเซอร์ไพรส์มาให้ปอด้วย
ครับ
อ่า
ปอหูยังว่าวันนี้ปอผมมาเซอร์ไพรส์ปออย่างนี้
จะให้อย่างผู้ครับ
วันนี้ปอเป็นผู้โชคดีที่ปอออกรถกันเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ปอไปจองในงานออโต้โชว์
ครับ
อ๋อ
ที่ออกรถกับตูเนี่ย
ครับ
เปิ่นเอารางวัลมาจับ แล้วปอเป็นผู้โชคดีวันนี้ปอ
อ๋อ
จะได้ทองครับ
อ๋อครับ
วันนี้เอาทองมามอบเพื่อปอปอทั้ง
อ๋อครับผม
ครับผม
ครับเดี๋ยวทีตูเดี๋ยวตูไปเฮ้อ้ตูเป็นคนมอบ
โอ หน้าตัวดี
<laughs> ดีใจครับวันนี้
ดีใจอะแก
ดีใจครับผม
<laughs> ตื่นมาก็ได้ทองแล้ววันนี้
ครับ
อ่าตื่นมาพร้อมดวงแม่ดวงเฮง
<laughs>
อ๋อครับผมครับผม
สุมาเนี่ย
โอเคครับหมอบกันเลย
อ๋
ครับ
ครั บ
อดู
เดี๋ยวตูก็ดูแลปอกับแม่ไว้ตลอดเดี๋ยวเปิดจึงโทรหาตลอด
จะเปลี่ยนได้
ครับผมหาตลอดครับรถก็เอาไปศูนย์ตลอดอะครับ
ครับ ครับ
เช็คระยะตลอดครับโทรหาตลอดสักสามเดือนหก
อืม
ขอบคุณหลายๆ
เดือนก็โทรหากันตลอด
อยากจะฝากอย่างก็ครับว่าเชิญชวน
ครับ
เออ
ไปใจบริการครับซื้อกับตู้อย่างเงี้ย
อ๋อผมถึงจะใจบริการโตโยต้าอย่างเดียวครับผมอย่างอื่นผมถึงใจละ <laughs>
<laughs> อ่าพี่ตูฝากจื่อเบอร์โทรเผื่อลูกค้าสนใจ
อ่าผมอ่าสิทธิพงษ์วงศ์วานหรือชื่อเล่นชื่อตู่นะครับเป็นพนักงานขายของบริษัท TOYOTANORTHERN Lampang ครับ ถ้าใครมีอะไรติดต่อสอบถามเกี่ยวกับรถยนต์โตโยต้าป้ายแดง ทุกรุ่นนะครับเนาะสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง ส่วน ไอ ดี ก็ ไอ ดี คำว่าตัว T U F C ครับผม ติดต่อตามนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
Audio Jungle.